ถวายจตุปัจจัยสี่ สละ เป็นการทำบุญในเบื้องต้น ฝึกลดละ ความตระหนี่ในจิตในใจของเรา สามารถทำให้จิตใจเราสงบได้ นี่ก็เป็นการปฏิบัติ แต่ถ้าเราไม่มีวัตถุ เราก็เอาร่างกายจิตใจนี่แหละ มาทาน มาให้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ มาวัดก็มาช่วยกิจการงานภายในวัดมาช่วยทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นการให้ทาน เอาร่างกายนี่แหละเสียสละ ปกติเราหวงร่างกายใช่ไหม เราไม่อยากให้ร่างกายลำบาก แต่นี่เรามาเสียสละ เอาร่างกายมาทำ มาช่วย ก็เป็นการ การให้ทานทางกาย ทางวาจาเหมือนกัน จากที่เราไป ไปด่าคนอื่น ไปพูดให้ร้ายคนอื่น เราก็มาสงบวาจา ก็เป็นการให้ทานทางวาจา จิตใจก็เสียสละ ทำในคุณงามความดี ฝึกจิตใจให้ดี ให้สงบ ให้มีสติ ให้ ให้มีความตั้งมั่นขึ้นมา ก็จะเป็นประโยชน์ ทั้งใน ทั้งในโลกนี้และก็ปรโลก